ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบสอง ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปิสุนาวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิพลุสวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสัมปัปปราปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมิจฉาอาชีวาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวัฏฐามากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิวิกาลโภชนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนะมหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบทสิบงดเว้นจากอกุศลกรรมบทสิบเจริญบารมีสิบเจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบเจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่พร้อมที่จะก้าวเดินและก้าวตามพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ ขณะนี้เราศึกษาในสัพพาสวะสังวรสูตรในหัวข้ออาสวะที่จะพึงละได้ด้วยการภาวนาคือการเจริญโพชฌงค์เจ็ดและในการเจริญโพชฌงค์เจ็ดนั้นก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของรูปธรรมและนามธรรมจึงได้น้อมนำอาศีวิสาสูตรมาร่วมกันศึกษานะคะจากพระสุตตันตปิฎกสังยุตตนิกายสลายตนวรรคนั่นเองซึ่งได้ศึกษามาจนถึงอรรถกถาที่ท่านได้ขยายความอย่างละเอียดอย่างยิ่งเลยนะคะเพราะฉะนั้นการที่เรามีท่านอรรถกถาจารย์อันเป็นพระอรหันต์ทั้งหลายนั้นเป็นสิ่งที่เกื้อกูลให้เราทั้งหลายนั้นได้เพิ่มพูนปัญญาเข้าถึงลักษณะของธรรมะต่างๆไม่ว่าจะเป็นทุกขอริยสัจสมุทัยอริยสัจนิโรธสัจและมรรคสัจบุคคลที่จะขยายได้นั้นก็ย่อมเป็นบุคคลที่มีการเข้าถึงธรรมะเหล่านั้นตามลำดับนั่นเองนะคะซึ่งขณะนี้เราก็ได้ศึกษามาจนถึงลักษณะในงูต่างๆนะคะงูปากไม้กัดเอาแล้วย่อมแข็งกระด้างไปทั่วร่างกายเพราะปฐวีธาตุนั้นกำเริบก็ย่อมแข็งกระด้างดังงูปากไม้กัดในลำดับต่อมาก็คืองูปากเน่ากัดเอาแล้วย่อมเน่าไปทั่วร่างกายนั้นเพราะอาโปธาตุกำเริบก็ย่อมเน่าดังงูปากเน่ากัดฉะนั้นซึ่งมีตัวอย่างนะคะน้องเล่าให้ฟังว่ามีคนที่มีตัวเปื่อยเน่าไปทั้งตัวเลยมาเบิกเงินถอนเงินไปใช้อยู่ค่อนข้างบ่อยเนื่องจากว่าเขาคนนี้มีเพื่อนที่ได้เอาเงินของวัดไปเก็บไว้และในที่สุดตายไปหมดทั้งสี่คนเหลือคนนี้ซึ่งไม่ได้เป็นผู้เก็บเงินแต่ได้รับการโอนเงินมาไว้ที่เขาเอาเงินเหล่านั้นมาใช้จ่ายตัวเขานั้นมีลักษณะเน่าเฟะนะคะไปทั้งตัวแต่อาจจะไม่รู้ว่านี้คือเหตุบาปที่ได้ใช้เงินของวัดไป ในลำดับต่อมางูปากไฟกัดเอาแล้วย่อมร้อนไหม้ร่างกายนั้นเพราะเตโชธาตุกำเริบก็ย่อมร้อนไหม้ดังงูปากไฟกัดส่วนงูตัวสุดท้ายคืองูปากสัตรากัดเอาแล้วย่อมขาดแหว่งในร่างกายนั้นเพราะวายโยธาตุกำเริบก็ย่อมขาดแหว่งดังงูปากสัตรากัดฉะนั้นพึงพิจารณาในส่วนประกอบของสรีระโดยพิสดารด้วยประการฉนี้ ในลำดับต่อมา แต่ว่าเมื่อโดยไม่แผกกัน พึงทราบว่าธาตุเหล่านั้นมีภาวะเสมือนกันกับอสรพิษ โดยเหตุเหล่านี้คือ โดยที่อาศัย โดยความผิดกันแห่งกำลังเร็วแห่งพิษ โดยถือเอาแต่สิ่งไม่น่าปรารถนา โดยบำรุงเลี้ยงยาก โดยเข้าไปหาได้ยาก โดยเป็นสัตว์ไม่รู้คุณคน โดยมีปกติกัดไม่เลือก โดยมีโทษและอันตรายอย่างอนันต์ ธาตุสี่นั้นเป็นอสรพิษจริงๆนะคะ และอาศัยซุกซ่อนอยู่ในรูปกายของสรรพสัตว์ทั้งสิ้น โดยไม่มีใครรู้เห็นตามความเป็นจริงได้เลย หากไม่มีการบังเกิดขึ้นของพระศาสดาแล้ว จะไม่รู้เลยว่ามีงูพิษอยู่สี่ตัวในกายที่ประกอบเป็นส่วนต่างๆ ในอาการทั้ง สี่สิบสอง อาการนั้นเอง เป็นการซุกซ่อนที่หาไม่พบเลยนะคะ ถ้าไม่ได้ศึกษาพระสัทธรรม แม้ศึกษาแล้วหากไม่เจริญกรรมฐาน ให้มีสมาธิที่มีกำลังกล้า ย่อมไม่สามารถจะหยั่งลงไปในรูปขันธ์ที่มีอวินิโพครูปแปด หรืออาจจะมีรูปที่เป็นรูปสิบรูปหรือมากกว่านั้น เช่น รูปที่เกิดจากกรรม อันประกอบด้วยจักขุทัศกกลาปโสตทัศกกลาปเป็นต้นนะคะ ซึ่งไม่สามารถที่จะเข้าไปรู้เห็นว่านั้นคืองูพิษร้าย พร้อมที่จะฉกกัด นะคะ ไม่เว้นไม่เลือกเวลาใดๆทั้งสิ้น ได้โอกาสเมื่อไหร่ฉกกัดอย่างทันที มีกำลังที่แตกต่างกันออกไป ที่สำคัญคือเป็นสิ่งที่ไม่น่าปรารถนา โดยเฉพาะเลี้ยงดูยากเหลือเกินนะคะ โดยการบำรุงธาตุที่แตกต่างกันออกไป เช่นบางท่านนั้นบำรุงธาตุไฟในกายก็ให้เหมาะในการย่อยอาหาร แต่กลับไปมีผลต่อธาตุน้ำ หรือธาตุน้ำก็ไปมีผลแปรปรวนต่อธาตุดิน เป็นเรื่องที่ยากมากในการที่จะเลี้ยงดู เพราะมันคืออสรพิษร้ายที่ซุกซ่อนอยู่โดยที่ไม่มีใครรู้จักที่สำคัญมันอาศัยเหตุปัจจัยมากเหลือเกินนะคะ ในการที่จะดำเนินไปให้ปกติเกิดขึ้นได้ในชีวิตแต่ละวัน มีทั้งกรรมซึ่งแน่นอนเลยว่าไม่สามารถจะหยั่งรู้ได้เลยว่าเป็นกรรมในอดีตมายาวไกลแค่ไหน ยกเว้นสัพพัญญุตญาณค่ะ หรือจะบอกว่าชวนะดวงที่หนึ่งก็ไม่สามารถจะบอกได้ลงไปอย่างชัดเจน เพราะเรื่องของกรรมและวิบากนั้นเป็นอจินไตย แล้วเรื่องอุตุอาหารจิตล่ะ ก็วิจิตรพิสดารนะคะ จึงเป็นเรื่องที่รู้ได้ยาก เข้าไปหาได้ยาก บำรุงดูแลเลี้ยงได้ยาก และสัตว์เหล่านี้ ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีพิษร้าย ย่อมอกตัญญูค่ะ ไม่รู้คุณ ไม่ว่าจะเลี้ยงดูอย่างไรก็ตาม จึงกัดไม่เลือกที่ ไม่เลือกเวลา ไม่เลือกแม้บุคคลที่มีคุณมากสูงสุด อย่างเช่นพระบรมศาสดาผู้สูงสุด หรือบุคคลผู้มีปัญญากล้าในอัครสาวกเบื้องขวา หรือผู้มีฤทธิ์มากในอัครสาวกเบื้องซ้ายเป็นต้น โดยมีโทษและอันตรายเป็นอนันต์จริงๆค่ะ เมื่อรู้โทษอย่างนี้ละค่ะ สมุทยะอริยสัจเขาก็จะไม่มาตื่นเต้นยินดี เนื่องจากสมุทยะอริยสัจนั้นจะปลาบปลื้มยินดีกับสิ่งที่สวยงาม หรือคิดว่ามีความเที่ยง เป็นสิ่งที่เป็นสุขเป็นต้นค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยที่เที่ยงสุขและมีความงามนะคะ เว้นแต่พระนิพพาน ซึ่งนั้นก็ยังมีความเป็นอนัตตาอยู่นั่นเองค่ะ ในลำดับต่อมาในบรรดาบทเหล่านั้น บทว่าอาสยโต ความว่าจริงอยู่จอมปลวกชื่อว่าเป็นที่อาศัยของอสรพิษทั้งหลาย ก็อสรพิษเหล่านั้นย่อมอยู่อาศัยที่จอมปลวกนั้น จอมปลวกคือกาย เป็นที่อาศัยแม้ของมหาภูตรูปทั้งหลาย จริงอยู่ โพรงต้นไม้ ใบหญ้า ใบไม้ที่รก และกองหยากเยื่อ ก็เป็นที่อาศัยของอสรพิษทั้งหลาย อสรพิษเหล่านั้นย่อมอยู่ในที่แม้เหล่านั้น โพรงไม้ คือกาย ที่รก คือกาย กองหยากเยื่อ คือกาย ก็เป็นที่อาศัยแม้ของมหาภูตรูปทั้งหลาย พึงทราบความที่มหาภูตรูปเหล่านั้นเหมือนกันดังพรรณนามาอย่างนี้ก่อน โดยทั่วไปแล้วในอสรพิษจริงๆ มันก็ชอบอยู่ที่จอมปลวกนะคะ แต่จอมปลวกในนัยยะของพระสูตรนี้หมายถึงคือกาย ซึ่งเป็นที่ประชุมของอสรพิษร้ายทั้งสี่ตัว อันเป็นมหาภูตรูปสี่ดังที่เรารู้กันอยู่นั่นเองนะคะ และอสรพิษร้ายเหล่านี้ อาศัยอยู่ในแม้ในส่วนของโพรงไม้คือกายที่รกทั้งหลายก็คือกายเช่นอวัยวะภายในทั้งหลายรกรุงรังไปหมดใช่ไหมคะแม้ผมขนเล็บฟันหนังก็รกรุงรังทั้งหลายกองหยากเยื่อก็คือกายก็เป็นที่อาศัยของมหาภูตรูปทั้งหลายเมื่อไหร่ที่เป็นรูปธรรมสิ่งเหล่านั้นย่อมเป็นที่อยู่ของมหาภูตรูปนั่นเองค่ะบทว่าวิสเวคาวิการโตความว่าอสรพิษทั้งหลายโดยประเภทมีสี่มีงูปากไม้เป็นต้นด้วยอำนาจแห่งตระกูลในอสรพิษเหล่านั้นตระกูลหนึ่งหนึ่งเมื่อแบ่งโดยความผิดแผกกันแห่งพิษก็มีสี่อย่างคือมีพิษที่ถูกกัดเป็นต้นแม้มหาภูตรูปก็มีสี่โดยต่างเป็นปัทวีเป็นต้นด้วยอำนาจลักษณะจำเพาะในมหาภูตรูปเหล่านี้มหาภูตรูปอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งย่อมมีสี่อย่างด้วยอำนาจมหาภูตรูปมีกรรมเป็นสมุฏฐานเป็นต้นพึงทราบว่ามหาภูตรูปเหล่านั้นเสมือนกันโดยความผิดแผกกันแห่งกำลังเร็วของพิษด้วยประการฉะนี้มันจะอยู่โดดเดี่ยวไม่ได้เลยนะคะ มันต้องอยู่ด้วยกันสี่ตัวแต่มันไม่ได้รักกันเลยมีโอกาสเมื่อไหร่ฉกกัดทันทีและมันมีลักษณะเฉพาะของมันนะคะแม้มันอยู่ด้วยกันมันก็จะแสดงอาการของตนของตนไม่มีการผสมผสานกันได้เลยนะคะ เจ้างูปากไม้ก็จะมีลักษณะแข็งไม่ว่าจะอยู่ในส่วนประกอบที่เป็นรูปที่เกิดจากกรรมเช่นจักขุประสาทซึ่งเป็นรูปที่เกิดจากกรรมที่เรียกว่าจักขุทัศกกลาปในกลาปหนึ่งนั้นจะมีมหาภูตรูปสี่คือเจ้างูพิษสี่ตัวแม้จะเกิดจากกรรมเดียวกันนะคะแต่มันก็มีลักษณะที่แตกต่างกันอยู่ไม่มีการผสมผสานและไม่มีการเกื้อกูลกันเลยค่ะทั้งๆที่เกิดจากเหตุเดียวกันแท้ๆเลยนะคะมันอยู่กันมันจึงกัดกันเพราะลักษณะของมันแตกต่างกันอยู่ไม่ว่าจะเกิดจากกรรมจิตอุตุหรืออาหารก็ตามรวมทั้งเมื่อมันเป็นลักษณะของอาโปธาตุมันก็ยังมีปัทวีธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุหรือมหาภูตอีกสามตัวที่เหลือและอยู่กันอย่างไม่เป็นมิตรอยู่เหมือนเดิม ลักษณะของอาโปธาตุมีโดดเด่นก็จริง แต่ลักษณะของเตโชธาตุก็ยังคงมีอาการของตน ชี้ให้เห็นว่าเป็นเตโชธาตุอยู่เหมือนเดิม ปฐวีธาตุที่อยู่ปริมาณเล็กน้อยก็ตาม แต่มีลักษณะเหมือนเดิมจะอยู่ในอาโปธาตุ ก็มีลักษณะเข้มแข็งอยู่เหมือนเดิม วาโยธาตุแม้จะอยู่ในกราบรูปที่มีลักษณะเด่นเป็นอาโปธาตุก็ตามนะคะ วาโยธาตุก็มีลักษณะเหมือนเดิม คือเป็นงูสัตรา พร้อมที่จะแผลงฤทธิ์กัดกันอยู่ตลอดเวลานะคะ เมื่อมีความแปรปรวนของมหาภูตรูปใดภูตรูปหนึ่งเท่านั้น อีกสามตัวก็จะรุมกัดและในที่สุดก็พินาศร่วมกันไป ทั้งสี่ตัวดังที่ยกตัวอย่างบ่อยๆนั่นเองนะคะ ว่างูปากไม้กัดเมื่อไหร่กายแข็ง ลำดับต่อมาที่จะเกิดขึ้นก็คืองูปากเน่าก็จะเข้ามาเอิบอาบซึมซาบไม่มีการไหลกลับนั่นคือน้ำเหลืองก็จะมาออกันอยู่ในบริเวณที่แข็งเหล่านั้น เมื่อน้ำเหลืองเหล่านั้นไม่ได้รับอากาศที่บริสุทธิ์คือออกซิเจน ก็กลายเป็นน้ำเหลืองที่เน่าเสียในที่สุดธาตุไฟก็จะมารุมเกิดการอักเสบอย่างรุนแรง ในที่สุดธาตุลมก็ทำให้เกิดการฉีกขาด มีแผลเวอะหวะออกมาค่ะ มหาภูตรูปทั้งสี่ตัวนั้น จึงมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะอยู่ในอาการที่เป็นปฐวีธาตุยี่สิบ ในอาการของอาโปธาตุสิบสอง ในอาการของเตโชธาตุสี่ ในอาการของวายโยธาตุหก มีลักษณะจำเพาะเหมือนเดิม หรือที่เรียกว่าวิเศษลักษณะเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ นี้คือตัวของธรรมะที่เราจะเห็นได้ชัดเลยว่า เขาจะอยู่ที่ไหนอย่างไร จะเกิดด้วยอำนาจกรรม จิต อุตุ หรืออาหาร จะเป็นลักษณะของอาการใดโดดเด่น ก็ยังเป็นเช่นเดิมในธาตุแต่ละธาตุอยู่นั่นเอง บุคคลผู้ประเสริฐคือพระบรมศาสดาผู้สูงสุดนั้น จึงบัญญัติลักษณะของธาตุในโลก จะตั้งชื่อว่าอะไร ก็มีลักษณะแค่สี่ประการอันเป็นสัพพัญญุตญาณที่ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนนะคะนักวิทยาศาสตร์จะตั้งชื่อของธาตุต่างๆกี่ร้อยก็ตามแต่ธาตุเหล่านั้นก็มีแค่สี่ธาตุเท่านี้แหละค่ะของมหาภูตรูปนั้นก็คือปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุไม่มีนอกเหนือไปจากนี้เลยในเรื่องของรูปธรรม ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันหม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ